และผมจะปกป้องสถาบันชาติศาสนากษัตริย์ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ก็เป็นวอนพี่น้องประชาชนเข้าใจว่าที่ออกมาพูดวันนี้ อยากให้พี่น้องประชาชนเข้าใจว่า 14 ตุลา 2516 นั้น กับ 14 ตุลา 2563 มันมีความแตกต่างกัน ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติวันนี้ก็ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งชาตินะครับ หลายคนก็พะวงว่าเหตุการณ์วันนี้เกี่ยวกับม็อบ จะมีการรุนแรงเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไร หลังจากที่มีการขยับเวลา บอกว่าจะยึดคืน อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แน่นอนครับเมื่อวานนี้ก็มีการ เกิดกระทบกระทั่งกันระหว่างเจ้าที่ตำรวจกับแกนนำม็อบ ที่ต้องการตั้งเต็นท์เพื่อ ชุมนุมนะครับ หลายคนก็บอกว่าม็อบนะฮะ จะลงเอยอย่างไรทำไมต้องมาเรียกร้องวันที่ 14 ตุลา 14 ตุลา 2516 แน่นอนครับเมื่อ 47-78 ปีที่แล้ว ก็มีเหตุการณ์ที่นักศึกษาออกมาเรียกร้อง หลายคนบอกว่าเมื่อ 14 ตุลา 2516 กับ 14 ตุลา 2563 วันนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร นะครับ เรามาดูนะครับว่าทำไมถึงแตกต่างนะฮะ หลายคนบอกว่ามันแตกต่างกันอย่างไรทำไมต้องเป็น 14 ตุลา เป็นวันอื่นได้ไหมนะครับ ผมเรียนพี่น้องประชาชนด้วยความสัตย์จริงอย่างนี้ครับว่าประวัติศาสตร์การเมืองไทยนั้นหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ก็มีหลายคนนะครับ ต้องการที่จะให้มี การเปลี่ยนแปลง รูปแบบการปกครองที่ไม่ใช่ ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประชาธิปไตยมีหลายรูปแบบนะฮะ เสรีประชาธิปไตย ประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้งของตัวแทนประชาชน ในกรณีอย่างอเมริกา อันนี้ก็เป็น ประชาธิปไตยที่ เลือกตั้งตัวแทนประชาชนเป็นประมุขของประเทศ แต่บ้านเราเดิมทีนั้นเรามี ขนบธรรมเนียมประเพณี เราปกครองในระบอบสมบูรณาสิทธิราชย์ในกรณีกษัตริย์นะฮะเป็นผู้ปกครองประเทศ หลังจาก 2475 มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะให้มีการ แต่งตั้งตัวแทนเข้ามา แล้วก็ ให้มีรัฐสภานะฮะเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นมีปากมีเสียง ในการที่จะมาใช้สิทธิ์ในการดูแลเงินภาษีพี่น้องประชาชน ก็เป็นรูปแบบที่ดีนะแต่วันนี้มีกลุ่มคนที่ต้องการที่จะล้มล้างสถาบันกษัตริย์ คือไม่ต้องการให้มีสถาบันกษัตริย์อยู่ในประเทศไทยอันนี้มีเรื่องจริงนะเป็นเรื่องจริง คือพยายามปลุกปั่น พยายามสร้างกระแส บอกว่า กษัตริย์นั้นมีอำนาจมากล้นเกินไป เดิมทีเราย้อนไปนะครับก่อน 2475 กษัตริย์มีอำนาจเต็มที่ หลังจากที่พระองค์ท่านนะฮะรัชกาลที่ 7 พระองค์ท่านทรงสละบัลลังก์ในกรณีที่คณะราษฎรนะครับ ได้ยึด พูดง่ายๆคณะราษฎรก็ยึดอำนาจกษัตริย์ นะเพื่อที่จะนำรูปแบบ การปกครองของฝั่งตะวันตกนะฮะฝั่งยุโรปมาใช้ องค์ท่านก็ว่าอำนาจเป็นของประชาชน อำนาจไม่ได้คืนให้กับคณะราษฎรคนใดคนหนึ่งแต่พระองค์ท่านประสงค์คืนให้กับประชาชนทุกคน ก็มีการยกร่างรัฐธรรมนูญนะฉบับชั่วคราว นะพุทธศักราช 2475 นะครับ ฉบับแรกฉบับชั่วคราว ขึ้นมานะก็มีการบรรจุชัดเจนว่า กษัตริย์ทรงอยู่ในฐานะเป็นที่เคารพสักการะ และก็อยู่เหนือการเมือง หลังจากนั้นก็มีการยกร่างหนุนเรื่อยมานะฮะจนถึงปัจจุบันฉบับที่ 20 แน่นอนครับวันนี้หลายคนว่า 14 ตุลา 2516 ในปีที่ผมเกิดได้ไม่กี่เดือนนะฮะ ผมเกิดวันที่ 15 เมษายน นะครับ เมษาพฤษภามิถุนายนกรกฎาคมสิงหาคือถามว่า 4-5 เดือน เกิดการชุมนุมเรียกร้องของนักศึกษา แต่เราต้องยอมรับว่าปี 2516 เรามีเผด็จการทหารจริงๆนั่นคือมีเผด็จการทหาร นะทหารออกมายึดอำนาจ นะทหารแข่งแย่งก็คือคณะราษฎรนี่แหละครับ นะอ้างตัวคณะราษฎรแข่งแย่งอำนาจกันนะฮะ ทหารออกแบ่งเป็นพรรคเป็นฝ่าย ก็อยู่ในภาวะ ที่หน้าสิ่วหน้าขวัญนะครับ แต่คนที่ออกมาเรียกร้องในปี 2516 นั้น คือมีความบริสุทธิ์ 100% ในกรณีที่ประเทศไทยนะครับอยู่ในสภาวะเผด็จการทหาร เข้ายึดครองอำนาจ กันเอง และเป็นเหตุการณ์ที่มีประชาชนนะฮะซึ่งเห็นด้วย กับข้อเรียกร้องของนักศึกษา ต้องยอมรับนะครับว่านักศึกษาปี 2516 นั้นมีความบริสุทธิ์ 100% ในแนวความคิด ไม่ได้มีอคติต่อสถาบัน และก็ไม่ได้เป็นเครื่องมือของนักการเมืองคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นการออกมาเรียกร้องสิทธิ ตามระบอบการปกครอง ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เผด็จการทหารในวันนั้นนะฮะได้ไล่ล่าฆ่าประชาชนนะครับ ไปทำลายนักศึกษา ทำให้นักศึกษาล้มตายเป็นจำนวนมาก พี่น้องเชื่อไหมครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าววันนั้น เราได้บารมีของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 พระองค์ท่าน ทรงอยู่เหนือการเมือง ได้ลงมา นะครับยุ่งเกี่ยวการเมืองด้วยมาเจรจา นะฮะได้มาช่วยเหลือนักศึกษา ในกรณีที่ทรราชเผด็จการนะครับ ไล่ล่า ทำร้ายนักศึกษา นักศึกษาต้องว่ายน้ำนะข้ามคลอง นะไปฝั่งของราชวัง พระกษัตริย์นะฮะในฐานะที่เป็นประมุขของประเทศก็เปิดประตูรับนักศึกษา ก็ให้การช่วยเหลือนักศึกษา หลังจากนั้นก็มีกลุ่ม นะฮะลูกเสือชาวบ้านออกมามากมายนะครับ มาต่อว่านะฮะ ทาง เผด็จการในขณะนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10พระองค์ท่านก็ลงมาแก้ไขปัญหา ไม่อยากให้มีการชุมนุมพระองค์ท่านก็ยืนยันว่าจะแก้ไขปัญหาสถานการณ์บ้านเมืองให้ไปในทิศทางที่ดี ก็มีการพูดคุยกันก็ทำให้เผด็จการทรราชดังกล่าวนั้น นะฮะที่เป็นจอมพลทหาร หนีออกนอกประเทศ แต่วันนี้กับวันย้อนไป47ปีมันแตกต่างกันครับ แตกต่างกันเรื่องของความบริสุทธิ์ แตกต่างกันเรื่องสถานการณ์ วันนี้เรามีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2560 เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่พึ่งของปวงชนชาวไทย พี่น้องครับ วันนี้ข้อเรียกร้อง ในการเรียกร้องสิทธิ ของม็อบ ที่อ้างว่าเป็นคณะราษฎรมันมีความแตกต่าง จาก 41 ปีที่แล้ว วันนี้ข้อเรียกร้อง 10 ข้อเรียกร้องเป็นข้อเรียกร้องที่ ออกมาไล่ล่าสถาบัน พระมหากษัตริย์อย่างเดียว และข้อเรียกร้องที่เกี่ยวกับทางการเมือง ที่บอกว่าประยุทธ์ต้องลาออก นะฮะเป็นข้อเรียกร้องรองหรืออยู่ปลายแถวข้อเรียกร้องด้วยซ้ำไป ให้มีการยกเลิกมาตรา112ให้ กษัตริย์อยู่ภายใต้นะฮะรัฐธรรมนูญและภายใต้คำสั่งของประชาชน การแสดงความคิดเห็นต่างๆต้อง ทางการเมืองแสดงไม่ได้นะเงินบริจาคต่างๆนานา10ข้อเรียกร้อง ของม็อบ พวกนี้ก่อตัวมาจากอะไรครับ ก่อตัวมาจากนักศึกษา ก่อตัวมาจากบอกว่าอ้างตัวเองว่าเป็นม็อบประชาชนสุดท้ายมาอ้างตัวว่าเป็นคณะราษฎร คณะราษฎรเกิดขึ้นแล้ว นะฮะและจะมีคณะราษฎรซ้ำสอง หรืออ้างข้อเรียกร้องต่างๆกลุ่มคนพวกนี้ผมบอกเลยว่า วัตถุประสงค์เดียวเขาต้องการคือ ไม่ต้องการให้มีสถาบันกษัตริย์อยู่ในประเทศไทย พี่น้องเอาเลยครับ ทนเลยครับ วันนี้ผมต้องเดินทางเข้ากรุงเทพนะก็ต้องไปว่าความที่บัตรตัง ก็รณรงค์พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งชาตินะออกมาใส่เสื้อเหลืองไปรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าพระองค์ท่านนั้นทำไมไม่พูด ทำไมไม่แสดง วิสัยทัศน์ต่างๆนานาพระองค์ท่านเป็นทหารเป็นนักรบ ยืนเคียงกายนะฮะเสด็จพ่อพระองค์ท่านคือรัชกาลร.9มาโดยตลอด ตั้งแต่ท่านจำความได้ ท่านทำทุกอย่างเพื่อประเทศไทย พัฒนาหลายสิ่งหลายอย่างเข้าดงพงไพรเข้าป่านะฮะไปทำไมครับ ไปดูครับ ว่าป่าแต่ละพื้นที่เนี่ย สิ่งไหนส่วนไหนต้องมีการก่อสร้าง เขื่อน สร้างเขื่อนแล้วมันจะไม่กระทบ พี่น้องประชาชน ถนนหนทางไม่มีแต่ก่อนพี่น้องประชาชนสัญจรไปมาใช้ทางเรือนะครับ พระองค์ท่านก็ ไปพร้อมกับแผนที่ ประเทศไทย ตัดถนนหนทางนะฮะระเบิดเขา เป็นแนวความคิดของกษัตริย์ทั้งนั้น ผมบอกว่าตาหน้านักการเมืองนับแต่เปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 เป็นต้นมา ไม่มีนักการเมืองคนไหนที่จงรักภักดีต่อชาติไทยนะครับ น้อยมาก นอกจากป๋าเปรมส่วนมันนักการเมืองคือต้องการเข้ามาหาผลประโยชน์สร้างฐานอำนาจทั้งนั้น น้อยนักน้อยหนา นะที่จะคิด พัฒนาชาติไทย วันนี้เรามีสถาบันหลักของเรานั่นคือสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่คิดมาตลอด สร้างมาโดยตลอด เรา โดนภัยพิบัติเรื่องอะไรครับ หลายครั้งหลายครากษัตริย์ครับ ที่ออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้แนวความคิด เพราะนักการเมืองเนี่ยนะครับ มีงบประมาณให้มา มันก็กินครึ่งหนึ่งทำครึ่งหนึ่ง แม้แต่ของบริจาคมันยังงาบเลยครับ นี่คือนักการเมือง ผมก็เป็นนักการเมือง ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญสสเป็นประธานพรรคการเมือง3พรรคที่ปรึกษานะครับ ฝ่ายกฎหมาย ยึดหลักอะไรครับ ยึดหลักของพรรคพวกพรรคมาก่อน ประเทศชาติอันดับรองเรื่องจริงครับ นะชาติก็มา แต่พรรคก็ต้องอยู่ได้ พรรคก็ต้องเดินหน้า อันนี้พูดเต็มปากเลยครับ งบประมาณเนี่ยตั้งขึ้นมา 3.3 ล้านล้านเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งที่มันงบผูกพันงบพัฒนาล้วนที่แสวงหาทั้งนั้น ผมจนเบื่อ ผมเข้าสภาเนี่ยนะครับผมไม่ยอมรับเป็นกรรมาธิการอนุกรรมาธิการต่างผมขี้เกียจครับ มีแต่แสวงหาผลประโยชน์ทั้งนั้น เรื่องจริงนะฮะ ผมเนี่ยอยู่ใน ตำแหน่งทางการเมือง เป็นผู้เชี่ยวชาญสสนะครับสสอันใหญ่อันดับหนึ่งผมรองจากสสก็คือผมบอกเลยว่าการเมืองไทยนั้นมันเป็นกรณีที่ผลประโยชน์มาอันดับหนึ่ง ส่วนเรื่องชาติบ้านเมืองอันดับรอง เรื่องจริงนะฮะแต่ท่าน ศึกษาให้ดีว่ารู้ว่ากษัตริย์ คิดถึงบ้านเมืองเป็นอันดับแรก อยากพัฒนาตรงนั้นอยากให้ตรงนั้นได้ดีพระองค์ท่านไม่ทรงยุ่งเกี่ยวแต่พระองค์ท่านมีทรัพย์สินส่วนมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่ นะ ราชวงศ์จักรีเนี่ย ได้ค้าขายไว้ ก็เป็นทรัพย์สินกษัตริย์นะครับ พี่น้อง ประชาชนอยากมีทรัพย์สินก็ทำงานหาเงินก็ซื้อไร่ซื้อนาเป็นผมเนี่ย ผมซื้อไร่ซื้อนา นะก็เป็นทรัพย์สินของผมกษัตริย์ก็เอาไม่ได้ เพราะองค์ท่านบอกว่า ให้กรรมสิทธิ์เป็นของประชาชนในการทำกินแต่มีข้อแม้ว่านะต้องออกกฎหมายไม่ให้ต่างชาติ เข้ามาถือครองที่ดินนั่นคือหลัก นี่คือเรื่องของ ความเป็นมาแต่วันนี้ม็อบออกมาทำไมวันนี้ ต้องการวัดกำลังกับกษัตริย์ผมบอกเลยครับ คุณจะทำม็อบเนี่ยพรุ่งนี้มะรืนนี้3 วันทำได้ไหมทำได้ ทำอีก10 วันข้างหน้ารวมตัวเป็นแสน2 แสนได้ไม่ได้ แต่วันนี้ ทำไมต้องออกมายึดถนน ออกมาชุมนุมในเส้นทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ในหลวงของเราจะเสด็จ เขาต้องการวัดกำลัง กษัตริย์ นี่คือเรื่องจริงฮะ ม็อบพวกนี้ต้องการออกมาจากจ้วง ออกมาวัดกำลังกษัตริย์ ให้กษัตริย์นะฮะ ด่างพร้อย กลุ่มคนพวกนี้มีคิดได้อย่างเดียวคือต้องการล้มล้างสถาบันการปกครอง นั่นคือการไม่ให้กษัตริย์มีอยู่ในประเทศไทย เราทนเลยครับ วันนี้ต้องขอบคุณหมอ ลงนะฮะและก็ป๋าสุเทพทุกคนที่ออกมา ในการที่จะไปรับเสด็จเราใส่เสื้อเหลืองออกไปครับ ให้รู้เลยว่าแสดงพลังว่าไอ้คนที่จาบจ้วงกษัตริย์ เรียกม็อบ และเลือก ตัวเองว่าคณะราษฎรนั้นจะมีสักกี่คน คนไทยที่ไม่แสดงออกที่จงรักภักดีต่อชาติศาสนากษัตริย์อยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็มี อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเยอะมาก อย่างผมเนี่ยฮะ เทิดทูนกษัตริย์ บ้านอยู่ไหนครับ ก็อยู่ศรีสะเกษอยู่บึงกาฬพ่อแม่ญาติพี่น้องผมเทิดทูนกษัตริย์แต่เขาก็อยู่ไกลไม่สามารถที่จะไปใส่เสื้อเหลืองและไปรับเสด็จพระองค์ท่านได้ นะครับเราก็อยู่ที่บ้าน แสดงความจงรักภักดีได้ โดยไม่ก่อความวุ่นวายให้ชาติบ้านเมือง นี่คือหลัก พี่น้องครับม็อบออกมาวันนี้ กับปี16แตกต่างกัน ม็อบปี16เป็นม็อบบริสุทธิ์ไม่ใช่ม็อบครับนั่นคือเป็นการชุมนุมของนักศึกษา ที่อยู่ในช่วงเผด็จการแต่วันนี้เผด็จการผ่านพ้นไปแล้วพี่น้องครับ ถึงมีกลิ่นอายเผด็จการส่วนหนึ่งเราก็ปรับแก้ไป เราอยู่ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่เสียงส่วนใหญ่ที่ผู้มีสิทธิ์ลงคะแนน ให้ผ่าน ร่างรัฐธรรมนูญและถือเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ วันนี้จะแก้ก็แก้ เราไม่ได้อยู่ในเผด็จการ ลุงตู่ก็มาจากการเลือกตั้ง นะฮะ แม้รัฐธรรมนูญจะมีส่วนหนึ่งที่ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขเราก็ค่อยปรับปรุงแก้ไข แต่ข้อเรียกร้องทางการเมืองนั้นเป็นเรื่องรองผมถึงบอกว่าม็อบออกมาต้องการวัดกำลังกับกษัตริย์ กลุ่มคนพวกนี้ เขาไม่ได้คิด เคารพสักการะ พระมหากษัตริย์ เขาจงเกียรติจงชังกษัตริย์ เขาถือว่ากษัตริย์เป็นอภิชน นะฮะ กลุ่มคนพวกนี้ เขาไม่มีความคิด ที่จงรักภักดีต่อกษัตริย์ เขาต้องการให้กษัตริย์นี่พ้นจากเมืองไทยแต่ผมบอกเลยว่าจะปกป้องพระมหากษัตริย์สุดชีวิต พี่น้องครับ เรามายืนอยู่ตรงนี้มีอากาศหายใจที่บริสุทธิ์มีไร่มีนามีสระปลานะฮะ เราอยู่บนผืนแผ่นดินไทย ในระบอบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ดีที่สุดแล้ว มีอิสระเสรีภาพ ต่างบ้านต่างเมือง ต่างชาติต้องการมาอยู่ประเทศไทยเยอะแยะ ยอมลงทุนนะขายบ้านขายช่องมาจดทะเบียนกับคนไทย เพื่อได้มี ครอบครัวในเมืองไทยได้พักอาศัยในใต้พระบารมี ของ สถาบันกษัตริย์ไทย ต่างชาติต่างเมืองนะฮะเขาร้องเพลงชาติไทย เขาเคารพกษัตริย์ กษัตริย์ภูฐาน กษัตริย์จิกมีนะฮะ พระองค์ท่านเนี่ยเป็นกษัตริย์เช่นเดียวกัน นับถือกษัตริย์ประเทศไทย คือรัชกาลที่ 9 เอาเป็นแบบอย่างในการพัฒนาประเทศ เอารูปพระบรมฉายาลักษณ์ กษัตริย์รัชกาลที่ 9 ของประเทศไทย ไปขึ้นในห้องทำงาน เคารพสักการะ คนไทยแหละครับ คนไทยมีความคิด ที่จะเคารพกษัตริย์ เหมือนพระองค์ท่านไหม วันนี้ผมบอกเลยว่า ข้อเรียกร้องที่ม็อบคณะราษฎรออกมานั้นเป็นข้อเรียกร้องที่ต้องการ วัดกำลังกษัตริย์จับจ้วงกษัตริย์ไล่ล่ากษัตริย์อย่างเดียว เรื่องทางการเมืองบอกว่าให้ประยุทธ์ลาออกไปนั้น แน่นอนครับถ้าหากลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำไม่ดีผมก็จะไล่เช่นเดียวกัน แต่ตอนนี้มันยังมี ข้อดีอยู่มากกว่าข้อเสีย ก็อยู่ต่อไป ครบวาระ อีก2 ปี พี่น้องครับ ก็ไม่ต้องเลือก พรรคร่วมรัฐบาล ก็เลือกฝ่ายตรงข้าม เราอยู่ในระบอบการปกครองประชาธิปไตย เราเลือกตัวแทนเข้าไปทำหน้าที่ ผมถึงบอกว่าวันนี้เวลานี้พี่น้องประชาชนคนไทยต้องเข้าใจว่า เราอยู่ในสถานการณ์ที่ปกติ เพียงแต่มีกลุ่มคนที่สูญเสียอำนาจ นักการเมืองที่ถูกตัดสิทธิ์ และนักการเมืองที่หนีคดีรวมตัวก่อตัวกันขึ้นมาเป็นกลุ่มก้อน เพื่อที่จะ ทำลายล้างระบบการปกครอง ด้วยการไล่ล่ากษัตริย์ ต้องการให้กษัตริย์นะครับ มีคำสั่งอย่างโน้นอย่างนี้ พระองค์ท่านอยู่เหนือการเมือง แน่นอนครับพระองค์ท่านไม่ได้มีสั่งการอะไรทั้งนั้น เรื่องรักษาความปลอดภัยเป็นหน้าที่ของฝ่ายรักษาความปลอดภัยเป็นหน้าที่บ้านเมือง ความสะอาดถนนหนทาง พระองค์ท่านเป็นกษัตริย์เป็นประมุขของประเทศ ต้องทำตัวแบบอย่าง วันนี้เรามีจารีตประเพณีการปกครองมายาวนาน สถาบันกษัตริย์อยู่คู่ประเทศไทยมาเป็นพันๆปี แล้ววันนี้กลุ่มคนไม่กี่คน นะฮะกลุ่มคนไม่กี่คนเนี่ยจะมาล้มล้างเลยครับ พี่น้องยอมเลยครับ วันนี้ผมบอกเลยว่าผมเป็นคนไทยคนหนึ่งเกิดในรัชกาลที่ 9 และยังมีชีวิตอยู่ในรัชกาลที่ 10และผมจะปกป้องสถาบันชาติศาสนากษัตริย์ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ก็วิงวอนพี่น้องประชาชนเข้าใจว่าที่ออกมาพูดวันนี้ อยากให้พี่น้องประชาชนเข้าใจว่า 14 ตุลา 2516 นั้น กับ 14 ตุลา 2563 มันมีความแตกต่างกันสิ้นเชิง เขาใช้สัญลักษณ์ความเป็น 14 ตุลาออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยออกมาเรียกร้องสิทธิ ผมบอกว่าการเรียกร้องเมื่อ 14 ตุลา 2516 นั้น มันเป็นกรณีที่อยู่ในสถานการณ์ที่เผด็จการ ครองอำนาจ รัฐาธิปัตย์จริง และก่อความเสียหายให้กับชาติบ้านเมืองจริงการที่นักศึกษาออกมานั้นก็ถูกแล้วแต่วันนี้ 14 ตุลา 2563 มันมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เราอยู่ในการปกติ เรามีรัฐธรรมนูญ เรามีพระกษัตริย์ที่ดีที่สุดในโลก เราอยู่ในสถานการณ์ที่ เป็นประเทศที่บอกว่าอันดับหนึ่งของโลก ในการแก้ไขปัญหา โรคร้ายไวรัส โควิด -19 แพร่ระบาด เราขึ้นเป็นเบอร์หนึ่ง เราเป็นประเทศที่น่าลงทุน มากที่สุดประเทศหนึ่ง พี่น้องครับดังนั้นให้พี่น้องจะ ทำอะไรคิดอะไร แสดงความเห็นทางผ่านอะไรก็ตาม ให้ย้อนมองดูอดีต เราจะเห็นอนาคต อดีตที่ผ่านมานั้นจะเป็นบทเรียนให้เราในการที่เราจะดำเนินชีวิตในอนาคต เช่นในการวันนี้ผมออกมาพูดมาคุยอยากให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจถึงเหตุและผลและก็ข้อมูลข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ในอดีตที่ผ่านมาผมก็ศึกษามาจากหลักความจริง ไม่ได้เอาหลักเท็จ หมดเม็ดมาปลุกระดม ผมเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งเป็นนักกฎหมายเป็นทนายความและก็มีตำแหน่งทางการเมืองเป็นผู้เชี่ยวชาญสส ก็พูดแบบตรงไปตรงมาไม่ได้อ้อมค้อมนะเราอยู่ในผืนแผ่นดินไทย อยู่ใน พระบารมีของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเราก็ต้องจงรักภักดีต่อชาติศาสนามหากษัตริย์ สิ่งสำคัญที่สุดเราอย่าให้กลุ่มบุคคลที่สูญเสียอำนาจกลุ่มบุคคลที่ต้องการมีอำนาจโดยใช้วิธีการ จาบจ้วงให้ร้ายใส่ร้ายสถาบัน เขาทำทุกอย่างครับแต่พระองค์ท่านนี่นิ่งเฉย พระองค์ท่านเป็นนักรบ พระองค์ท่านอยู่ในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุขมายาวนาน เสด็จพ่อพระองค์ท่าน ทรงครองราชย์70 กว่าปี70 ปีนะ ถ้าจำไม่ผิด70 ปี126 วัน ครองราชย์ นะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเป็นกรณีให้เห็นว่าตลอด70 ปี เสด็จพ่อพระองค์ท่านนั้นสร้างคุณงามความดี เป็นศาสดาเอกของโลกผมพูดอย่างนี้เลยครับ ผมบอกเลยว่ารัชกาลที่9ของเราในหลวงของเรารัชกาลที่9นั้นเป็นศาสดาเอกของโลก ที่หาคนเปรียบเทียบพระองค์ท่านได้ยาก 5,000 กว่าโครงการ แนวความคิดต่างๆประธานาธิบดีปูตินนะฮะของรัสเซียเนี่ย ยกย่องภูมิพล The King ภูมิพลเนี่ยอยู่ในใจพระองค์ในใจของปูตินเพราะอะไรครับ ให้แนวความคิดเศรษฐกิจทุกอย่างแม้เพื่อนบ้าน พระองค์ท่านฉลาดปราดเปรื่องถือว่าผมบอกเลยว่าเป็นโพธิสัตว์เดินดิน พระองค์ท่านมาช่วยคนไทยมาโปรดคนไทยทั้งนั้น วันนี้ก็ฝากนะฮะว่าเราต้องจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนามหากษัตริย์ สิ่งสำคัญที่สุดที่เกิดขึ้นนั้นเป็นกรณีที่พี่น้องประชาชนต้องยอมรับ ว่าเป็นกรณีที่เกิดขึ้นจะทำให้ บ้านเมืองเรานั้นเดินหน้าไปได้หรือเดินหน้าไปไม่ได้ ก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนถ้าเราเข้าใจหลัก ระบบการปกครอง เข้าใจความคิด ว่ากลุ่มคนที่ออกมาแสดงความเห็นทางการเมืองนั้นเขาต้องการอะไร เขาต้องการแค่อำนาจ นักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่นั่นคืออำนาจปกครองประเทศการที่จะเลือกนักการเมืองหรือพรรคการเมืองหนึ่งเมืองใดเข้าไปทำหน้าที่พี่น้องประชาชนก็ดูให้ดี ว่าพรรคการเมืองนักเมืองนั้นจะไปกอบโกยหรือทำลายชาติบ้านเมืองหรือไม่ การที่เราอยู่ที่ไหนก็ตามนะฮะไม่ว่ายศถาบรรดาศักดิ์ หรือไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ถ้าเราคิดดีพูดดีทำดีก็ถือว่าเราเป็นคนดีแล้ว วันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามชุดออกมาวิเคราะห์สังเคราะห์ในกรณี 14 ตุลา 2516 กับ 14 ตุลา 2563 ให้พี่น้องได้รับรู้ข้อมูลว่ากลุ่มคณะราษฎรที่ก่อตัวขึ้นมานั้นต้องการล้มล้างสถาบัน และต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองไม่ต้องการให้มีกษัตริย์ในประเทศไทย พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติสวัสดีครับ